น้องลิซ่าทำได้ทำถึงมากๆ หลังจากที่น้องลิซ่าประกาศเปิดค่ายอย่างเป็นทางการ ซึ่งสำหรับชื่อค่ายก็ยังงงๆกันอยู่นะ บางคนก็บอกว่ามันคล้ายๆกับอาราวอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าแอลลาวแต่ว่าล่าสุดนี้มีรายการข่าวใส่ไข่ครูอ้วนบอกว่าด้วยตัว L มันอยู่ด้านหน้า การอ่านออกเสียงก็เลยจับประมาณว่าละลาวละลาวประมาณนี้เพื่อนๆ
Double L สองตัวแล้วก็ OUD เนี่ยราวที่แปลว่าเสียงดัง
อ๋อ ละลา
อ๋อโอเคจ้ะเอานี้ไปเลยค่ะ
ละลาว
ทำเอาแฟนๆเนี่ยคือฮากันยก
CEO คะออกมาแถลงการด่วนสำหรับล่าสุด CEO ของบริษัทนั้นก็จัดหนักจัดเต็ม นอกจากเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ถูกพูดถึงมากๆ และก็ทุกคนนั้นชื่นชมน้องลิซ่าว่ามีการเตรียมตัวเตรียมพร้อม เพราะว่ามีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะมาให้ได้ติดตามทุกโซเชียลที่ดังๆในขณะนี้ค่ายน้องลิซ่าคือมีครบ นอกจากนี้ล่าสุดค่ะ ad โฆษณาของน้องลิซ่าก็ได้ลงแล้วจ้ะแม่ปังๆไปเลยกำลังทยอยขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เห็นที่ไทยแล้วก็สิงคโปร์ซึ่งที่ไทยเราเนี่ยแม่ไทยไปหวีดกันเยอะมาก บางภาพที่แอดได้มาก็ไม่ทราบพิกัดว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บมาเล่าให้ได้ฟังกัน อย่างภาพนี้เจออยู่ที่ประเทศไทย พี่คนที่ออกมาโพสต์คลิปนี้บอกว่าเป็นวิวจากคอนโด อยู่แถวถนนราชปารถเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆ ท่านประธานบริษัทคะได้โปรดไว้ชีวิตด้วยเพราะว่าหล่อมาก อันนี้บอกว่าอยู่แถวถนนราชปารถส่วนอันนี้ก็จะเป็นอยู่อนุสาวรีย์ว่าอย่างนั้นแฟนๆที่เจอบอกว่าพุ่งตัวไปเลยจ้า หรือว่าจะเป็นอันนี้บอกว่าอยู่บนทางด่วนไปสนามบิน หรือว่าจะเป็นอันนี้บอกว่าอยู่ที่แยกสาทรนอกจากนี้ก็ยังมีอยู่ที่สิงคโปร์ด้วย ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะทยอยขึ้นป้ายบิลบอร์ดเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้าง แล้วก็ประเทศอะไรบ้างนะคะณตอนนี้แต่ว่าที่ไทยเห็นเยอะสุดก็เริ่มออกมาหวีดกัน แล้วก็ไปลงในโซเชียลกันแล้ว เหมือนกับว่าเป็น challenge อย่างหนึ่งเลย เพราะว่า CEO นั้นโคตรเท่ เก็บไว้ดูไว้แชร์กันในทวิตเพื่อนๆเห็นก็อย่าลืมหวีดกันด้วยนะคะ ดังนั้นคลิปนี้แอดขออนุญาตนำเสนอแบบเป็นการรวมภาพมาให้ได้ชมกันเลย เพราะว่าบางพิกัดที่ไม่ทราบจริงๆ คือมีการ repost retweet ต่อกันมา บางภาพก็ไม่ได้บอกแหล่งที่มาด้วยความตื่นเต้นและนะ โอ้โห แฟนคลับชื่นชมมากๆเลยนะคะน้องลิซ่า เป็นการจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการโปรโมท ซึ่งแฟนคลับบอกว่ารักในความโปรโมทค่ายของตัวเองในหลาย ๆ ประเทศมาก เพราะว่าน้องคิดมาแล้วว่าต้องทำยังไง ใช้ผู้ติดตาม 100 ล้านฟอลของตัวเองยังไง ให้มีประโยชน์ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่ไม่มีค่ายเก่าทวงความเจริญจริงไหมคะขนลุกมากๆ CEO เขาทำได้ถึงสุดๆ เปิดเว็บเขียนข้อมูลก็ครบ แพลตฟอร์มทุกช่องก็ครบ และก็ตามมาด้วย ad บิลบอร์ดปังๆ ที่ทั้งในไทยและก็สิงคโปร์และก็เชื่อว่าจะออกมาอีกเรื่อยๆ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี่ประเทศเนี่ยน้องลิซ่าสามารถรู้ศักยภาพและก็ความพร้อมของตัวเองจริงๆ ทุกอย่างผ่านการคิดวางแผนมาอย่างดีเรียกว่า YG ไม่เคยทำได้แบบนี้เลยค่ะ นี่คือการโปรโมทของแท้ของจริงสำหรับ CEO เขาทำกันน้องลิซ่าทำให้เห็นแล้วสะใจ มากๆน้องลิซ่าเก่งกล้ามากนะคะ จะบอกว่ามันดีมากๆ มันได้ผลค่ะน้องโปรโมทแบบไม่พิรี้พิไรลงแบบตุ้ม แล้วก็เป็นชื่อค่าย แล้วหน้า CEO คือลอยมาเลย รู้เลยว่าบริษัทใครน้องลิซ่าเก่งมากๆโคตรภูมิใจเลย น้ำตาไหลปลื้มปริ่มค่ะอ้าวใครที่แวะมาผ่านไปแล้วเจอป้าย ad โฆษณาของน้องลิซ่าถ้าหากว่ารถไม่เยอะอะไรนะคะ หมายถึงว่าสะดวกต่อการถ่ายภาพของเพื่อนๆก็อย่าลืมถ่ายลงไปอวดกันที่ช่องทางโซเชียลด้วยนะคะทำให้มันเป็นแลนด์มาร์คทำเป็นจุดขายของน้องลิซ่าไปเลย เป็นการ support น้องลิซ่าอีกหนึ่งทางค่ะ ดังนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้รวม ad โฆษณาของน้องลิซ่าสำหรับค่ายที่เปิดใหม่ล่าสุดไว้มากมาย และก็คาดว่าจะมาเรื่อยๆ ขอแสดงความยินดีกับ CEO น้องลิซ่าด้วยนะคะ น้องเก่งมากๆเลย และก็ขอให้การเริ่มต้นครั้งนี้ เป็นอะไรที่ปังๆ ดังๆ ยิ่งๆขึ้นไป อย่างชื่อค่ายของน้องลิซ่าต้องมีแต่ดังเท่านั้น และก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆ กิจกรรมในบริษัทและก็ค่ายเลยน้องเก่งมากๆ ภาคภูมิใจที่สุด